ช่วงนี้ร้อนเนอะเรื่องเงินก็ยิ่งร้อนทำใจให้ร่มแล้วมาเปลี่ยนกันเถอะ เปลี่ยนใจให้เย็นได้แค่ปลายนิ้ว แค่มีวงเงินในบัตรกดเงินสด Speedy Cash และแอป SCB Easy ก็เปลี่ยนเป็นเงินสดเข้าบัญชีได้ ดีจังโอนเงินเข้าบัญชีทำได้ทันที อยู่ที่ไหนก็ทำรายการได้ ดอกเบี้ยไม่เกิน 15 บาทต่อวัน จ่ายขั้นต่ำได้แบบเบาๆ จ่ายคืนเมื่อไหร่ก็ได้ ง่ายๆ แค่ไม่กี่ขั้นตอน เปิดแอป SCB Easy เลือกหน้ารวมบัญชี เลือกบัตรกดเงินสด Speedy Cash เลือกบริการอื่น ๆ และเลือกดีจังโอนเงินเข้าบัญชี เลือกบัญชีที่ต้องการโอนเงินเข้า และใส่จำนวนเงิน เลือกวิธีชำระเงินคืน เลือกขั้นต่ำหรือเต็มจำนวน ตรวจสอบความถูกต้องแล้วกดยืนยัน ระบบจะแสดงหลักฐานยืนยันการทำรายการสำเร็จ รับเงินสดโอนเข้าบัญชีทันทีให้คุณพร้อมใช้ จัดการทุกภาระ เย็นใจดีจัง เปลี่ยนวงเงินบัตรกดเงินสด Speedy Cash เป็นเงินสดได้แล้ววันนี้ ที่ SCB Easy App